สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานานะครับมาดูจุดขึ้นแม่แรงสำหรับการ service หรือว่าตรวจเช็ค ค่าขันของน็อตล้อนะครับด้วยความรวดเร็ว ซึ่งจุดนี้นะครับผมใช้อยู่เป็นประจำสำหรับการตรวจเช็คค่าขันของล้อนะครับโดยขึ้นที่ข้างเดียวนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าเป็นการขึ้นแม่แรงโดยที่ เราไม่ได้เข้าไปที่ใต้ท้องรถนะครับเนื่องจากผมจะไม่ใช้สี่ขาในการค้ำนะครับจะใช้แค่แม่แรงเท่านั้นและจะต้องไม่ถอดล้อออก นะครับ สำหรับจุดขึ้นแม่แรงนะครับอย่างที่น้านาได้เห็นอยู่เนี่ยฮะ ให้น้านาใช้ แม่แรงนะครับที่เป็นตะเข้หรือว่าเป็นที่ติดมากับรถก็ได้นะครับขึ้นที่บริเวณแป้นรองแหนบนะครับ ให้ขึ้นจุดสะดือแหนบพอดีเลยนะครับเขาจะมีรูอยู่นะครับให้น้านะ นำแม่แรงของน้านะไม่ว่าจะเป็นตะเข้หรือว่าแม่แรงติดรถนะครับดันขึ้นที่จุดนี้ได้เลยที่ล้อข้างเดียวนะครับตรงนี้จะขึ้นง่ายแล้วก็ service ง่ายนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้น้านะได้ดูครับผม เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการขึ้นแม่แรงแบบรวดเร็วสำหรับการ service แบบรวดเร็วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขึ้นแม่แรงนี้นะครับผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ผมบอกได้เลยว่าปลอดภัยและก็รวดเร็วด้วยนะครับสำหรับการ service โดยที่ไม่ต้องถอดล้อและก็ไม่เข้าไปใต้ท้องรถนะครับ ในกรณีที่เราจะเข้าไปใต้ท้องรถนะครับนะห้ามถอดล้อออกเด็ดขาดนะครับหากจะถอดล้อนะต้องค้ำสี่ขาเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ